สวัสดีครับ P B Card Games นะครับ ก็มาสู่นัดชิงประจำวันเสาร์นะครับ Battle Spirit เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ donate นะครับ สามารถสนับสนุนช่องของเราทางนี้ได้ครับผม เป็นการเจอกันระหว่างก็อตแซกนะครับ ฝั่งซ้ายจัดกรแล้วก็ฝั่งขวานี้แดงแฟตอีโวนะครับ
เกมมันก็ไม่พลาดนะหลังๆอะ ตาย
โดยที่ทางฝั่งก็ใส่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ ลงเน็กซัสมานะครับ น่าจะเป็นเน็กซัสช่วยจั่วลูกครึ่งม่วงด้วยนะครับตอนนี้ ที่ร้านก็คึกคักนะครับ ตอนนี้ ม้ามาแจกแล้วนะครับ ม้า นักกษัตริย์ม้านะครับ ก็มีมาแจกนะครับ แต่ว่ามีมาน้อยนะครับ ไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ แจกเฉพาะที่หนึ่ง เดี๋ยวต้องดูนะครับว่า
อะไรกูก็ทำอะไรไม่ได้
จะมีใครจัดมาแข่งหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคลิปนี้ยังไม่ได้แจกนะ พอแข่งจบแล้วเราก็แจกต้องดูว่า
ใส่ข้อใจ ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นจมูกเลยเหี้ย
คลิปของนัดชิงประจำสัปดาห์วันอาทิตย์เนี่ยจะมีม้ามาหรือเปล่า
อันนี้คือได้จั่วใช่ไหม
อยากเห็นเหมือนกันครับ
อันเนี้ย
skill มันก็ค่อนข้างสำเร็จรูปแล้วก็
สิบแปดมันพันก่อนบึกกาสัตว์เลยกู
น่าจะเล่นง่ายครับ ถือว่าเป็นการเล่นของอนาคตอีกข้างหน้าแปดเดือน
หมื่นห้า
<laughs> ถ้าคนได้ลงมานะ ต้องดูก่อนนะครับว่าจะจะ จะมีใครใส่มาหรือเปล่า ไม่แน่เจ้าของร้านอาจจะใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่า เฮ้อเฮ้อ
อ่าลงมาบึ้มเน็กซัส แล้วก็ถ้ามีโซโควา
อันนี้ลงมาทำลายเน็กซัสนะครับ
แล้วก็รีไทาย
skill เชิญลงมาทำลายเน็กซัสก่อน ไม่ให้ฟาร์มนะครับ โอ้คล้ายๆคลิปก่อนหน้านี้เลย
ตีเต็มเดียว แปดบาท อ่าเมื่อลงธรรมดาเลยไม่มีอะไรก็ได้
ข้อดีของสีแดงคือมันก็จะป่วนบอร์ดนะครับ แต่ว่าพอ ride พอเราเจอก็อตแซกหรือว่าเจอ deck ทั่วไปเนี่ยพอ ride ขีดสามก็ต้องระวังแล้วนะครับ
เอ้ยตี สามพัน
เผื่อมูโดมาเนี่ยก็บางทีเอาไม่อยู่เหมือนกัน โดน reset เมดคอไป
แหวนแต่ก็จะดีลุมแดน่า
สำหรับก็อตแซกเองที่เราคลิปที่เราอ่า spoil การ์ดตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ Rare ก็อตแซกรูปแบบจุดจบนี้ก็ อ่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายต่อ อันนี้ลง Phoenix Cannon มานะครับทำลาย สี่พัน หรือ Nexus อ่าทำลาย สี่พัน กับ Nexus หรือว่า สี่พัน สองตัวนะครับ เดี๋ยวภาคหน้าอ่า Phoenix Cannon นี่จะมีเป็นรีเววอนด้วยนะครับ มีเป็นรีเววอนด้วย
อ่ามีอีโวแล้วก็เวลสามอะกลายเป็นสองเจม
มาต่อกันที่ก็อตแซกนะครับ เมื่อกี้ก็อตแซกก็
พันเดียวเอง
อ่า
งั้นสามพันเลย
ร่างใหม่มา ไม่แน่ใจว่าจะเล่นกับร่างตัวคอร์สแปดได้หรือเปล่า ลงทรงไรนาก็อตมานะครับ ตัวแฟตอีโวนะครับแฟตอีโวลูชัน
แบดแบดแบด ตีแฟนไหม
ตีเลยนะครับ ตีเลย
ใช่
ตรงนี้ถ้าเกิดจะไม่ผิดแฟดลุกมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองดูก่อน
ใช่โซโควางลุก
อ่าลุกลุกด้วยนะครับ
นั่น
Phoenix Cannon
หมื่นหนึ่ง
จะตีตัวหรือเปล่านะครับจะแห่ตีหรือเปล่า แต่มุโดโดน limit นะ มุโดในร้านโดน limit หนึ่งนะครับอันนี้อันนี้บอกไว้ก่อนนะ
สี่ห้าหก
อันนี้อีกฝ่ายน้ำไม่คอนี่อาจจะกลัวมุโดหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นพี่พี่ก็นับเลยครับ <laughs> ต้องนับเผื่อไว้ก่อนเพราะมุโดต่อให้โดน limit แต่ว่า แรงฟาร์มของก็อตแสงนี่มันค่อนข้างน่ากลัวนะครับไม่ใช่ว่าเออจะไป ตีแบบมั่วๆแล้วเราปิดเกมไม่ได้ก็ลำบากมาทีหลังนะครับ เอาอีกบันสปีนะครับตัวรถคอร์สอ่าก็แสงร่างแรกมาแล้วนะครับ อ่ะมาต่อกันที่ก็แสงนะครับจะได้อธิบายให้จบไปเป็นเรื่องๆ <laughs> พาไปด้วยอธิบายไปด้วยคือไอตัวก็แสงคอร์สแปดเนี่ยอ่าโดยพื้นฐานเนี่ยมันเป็นตัวคุมบอร์ด
อ่า อ่าตีห้ามเบอร์อะไรพวกนี้นะ
เพื่อนตีแล้วก็จะจะจะลุกมาไม่ได้แล้วถ้าเกิดติดรัดหกสวรรค์เนี่ย
ใช่
คือบางทีการไปเล่นกับร่างจุดจบเนี่ยมันทำให้เราเสียร่างนู้นไป ก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้ากันหรือเปล่าว่าเป็นพี่นี่พี่ก็อาจจะคงสภาพ
ปกติแล้ว
ก็แสงร่างนี้ไว้แล้วก็เปลี่ยนก็แสงร่างอื่นลงมาอาจจะดีกว่า อ่าก็แสงนะครับลงมาแล้วร่างแรกเลยนะครับหน้ากล่อง
ก้อนยังไม่ได้ถูกใช่ไหม
เนี่ยครับคือคือตัวมันเป็นเป็นสายคุมบอร์ดนะครับ พอเปลี่ยนร่างนู้นมามันเป็นสายตีเนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่าจะจะเข้ากันหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเป็นร่างคอร์สเล็กเหมือนรูปแบบที่ศูนย์เนี่ยอันนี้คือเปลี่ยนได้แน่นอนนะครับเกมเร็วแน่นอน
สาม
เดี๋ยวในคลิปนี้ขออธิบายก่อนนะครับว่า เขาลงก๊อตแสงมาผิดนะ คือก๊อตแสงลงมาเบรฟไม่ได้เลยนะครับมันจะลงมาในสภาพเบรฟไม่ได้เลยมันต้องแยกออกมาก่อนนะครับยกเว้นเบรฟจะลงมาเบรฟได้เลยแต่ก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปเพื่อให้เป็นเลเวลสองก็หยวนหยวนนะหยวนหยวนเพราะตอนนั้นเจ้าของร้านไปทำกับข้าวอยู่นะครับไม่ได้มาภาค
อ่า
ในร้านนะครับมาดูอีกทีก็ลงก๊อตแสงมาแล้ว จริงๆมันจะลง monster อ่าสปิริตจะลงมาในสภาพ Brave ไม่ได้นะครับต้องให้ Brave ลงมาก่อนได้แต่ถ้าตัวสปิริตมาเกาะเลยจะไม่ได้นะครับ อันนี้คือไม่ติดรัดหกสวรรค์นะครับก็ยัง อีกฝ่ายยังสามารถที่จะ ฟื้นสภาพได้ปกตินะครับ คือความเก่งของมันก็คือรัดหกสวรรค์ที่ว่าผนึกการลุกนี่นะครับ พอเอาร่างนู้นมาเนี่ยเพื่อนได้ลุกบางทีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเข้ากันหรือเปล่าก็ต้องรอจนถึงนะตอนนั้นนะครับน่าจะเห็นคนเล่นกันแน่นอน สำหรับก็ตัวที่สองครับ
อ่ะตีธรรมดาเลย
คิดว่ามีคนเล่นแน่นอนแต่ว่าจะเข้ากันหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งครับ เหมือนรูปแบบทำลายล้างเนี่ยรูปแบบทำลายล้างที่เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แรก็ไม่ค่อยมีคนใส่นะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือร่างนี้มันคุมบอร์ดดีกว่า มันกดดันเพื่อนมากกว่าเยอะเลยครับ เลยทำให้ร่างร่างรูปแบบทำลายล้างเนี่ย ความนิยมไม่เท่ากับร่างแรกแน่นอนนะครับ
บูโดปะล่ะ
ก็กลายเป็นว่า อ่านอกจากตัวก็อตแซกแล้วเนี่ย
อ่าไม่มันเป็นแค่สีขาว
คนเล่นก็อตแซกเขาก็อาจจะใส่ม่วงตัวอื่นนะครับ ใส่ม่วงอย่างเช่นอาจจะเป็นแล้วแต่จะเป็น ดาราจากสไตล์โบก หรือว่าอาจจะเป็น อ่ามูโดอะไรเนี่ยก็จะเป็นตัวปิดตัวอื่น แต่ส่วนใหญ่จะเป็นมูโดแหละครับ
ผ่านเลยเหรอ
<laughs> เพราะว่า skill โหดสุดก็เลยต้อง limit ไป ส่วนสไตล์โบกนี่น่าจะเป็นน้องเต่านะครับ ผู้เล่นดาราจักร อย่างช่ำชองยกให้เขาไป เนกาไทฟอนนะครับ ไม่มีเน็กซัสให้ยกก็ลงธรรมดา
อ่า คิดแป๊บ
ตอนนี้เนกาไทฟอนเป็นสองสีแล้วนะครับเพราะว่ามันได้จากก็อตแซกด้วย
นี่มันเลือกแต่งตัวไม่เหรอ
ทำให้การตีของมันดูดดูดคอด้วย นี่แหละความโหดของมัน <laughs> ดูดไปแท้ด้วยนะ โอ้โหแบบ คือวันนี้อย่างที่บอกเอาเอาอยู่ยากครับ เอาอยู่ยากเลยไม่ได้ว่า
รับรับ
ไม่ได้ว่าจะง่ายๆนะครับ บางทีคือเอาอยู่ยากอะ เอาโอนิมารุ
ระเบิดไหม
ชินอุจิหรือเปล่า ไม่แน่ใจก็ลงมาเปิดนะครับ เพื่อเสียไลท์ กลับปิดเลยหรือเปล่าลองดูกันนะครับ
เอาแล้วหมอบอย่างนี้ต้องเป็นหมอบตัวเลย
แต่เจ็บนะ
โอ้ยกิวมันจีนะครับ ควายแดงมาแล้ว โอ้โห
ตี
ไอ้นี่ตียิงไลท์ด้วยครับโอ้ตีเลยนะครับ
ยิงเหนือไหม
ไม่โอ้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ตีเลยนะครับ ระเบิดยิงไลท์ก่อนเลย ตัวมีโซคอ โอ้ย เปิดมาเป็นเบิร์ดวอลครับ โอ้โห จะปิดอยู่แล้ว
โอ้ยเป็นเบิร์ดวอลนะครับ
แล้ว แล้วไม่เข้าใจทำไมกิวมันจีไม่เบรฟ
แล้ว
<laughs> โอ้โห
เออ
นี่ถ้าเกิดกิวมันจีเบรฟก็คือตีเข้าสองเจมก็จบเลยนะครับ
เป็นไม่ได้อยู่แล้ว
เนื่องกลายว่าเขาอีกฝ่ายเปิดมาเป็น
ก็ยังตีแต่ว่ายังไม่ถึงนะ
เป็นเบิร์ดวอลแล้วได้ไลท์ก่อน แล้วก็โอ้โห
ก็แค่สองสี่ปีอ่ะไม่ได้เลย
แล้วไหนมันต้องติดแล้วของสวรรค์นะ
อาจจะเข็มขัดสั้นนะครับ คาดไม่ถึง คาดไม่ถึง โอ้โห จริงๆมีสิทธิ์ชนะเลยครับ
ไอ้คือตีโดยตรงมันตี
ถ้าอีกฝ่ายไม่มียกนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันในมือ ถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่มีการยกเนี่ยก็ อ่า ปิดไปแล้วนะครับเมื่อกี้ โอ้โห ทำไมไม่เบรฟหนอ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวนะพี่นั่งกับพี่ก่อน
เงื่อนไขก็น่าจะเบรฟได้นะครับ คิมมอนจิ
อ่าน้องเริ่มก่อนใช่ไหม
คอร์สก็สูงอยู่
น้องก่อนไม่มีการบุ๊กคอสองสี่
อืม น่าเสียดายยังเลยนะครับ
เก้าสิบสิบเอ็ด ของน้องต้องมีเท่ากับพี่
จริงๆมีโอกาสปิดนะครับ กลายว่าทีนี้ก็ใส่ก็เล่นง่ายขึ้นเลย
เออว่ะไม่รับไร
เหมือนเดจาวูจากคลิปที่ว่าก็ใส่เจอแดงเลยนะครับ โอ้โห
แปดเก้าก็เท่ากันถูกแล้ว
อืม มันมากนะครับ ขอบอกให้น้องๆย้อนดูได้เลยนะครับ คลิปที่ว่าเจอสีแดงคนชื่ออัดนะครับ ที่ว่าพี่ภาคว่านานๆมาที แล้วก็จะมีนัดเจอสีฟ้า คือมันพลิกไปพลิกมาแบบสองคลิปเลยครับโหเป็นคลิปที่ พี่กล้าพูดเลยว่าคุณภาพห้าดาวมันดูไม่เบื่อเลยครับ เจ้าของร้านดูเองยังไม่เบื่อเลย เพราะว่ามัน วัดใจกันสนุกมากนะครับ วัดใจกันสนุกเลย อันนี้ทีนี้ก็กลายเป็นว่า ก็แซก ไม่แน่ใจว่าจะคุมเกมได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าดูดูทรงแล้วยากแล้วครับเมื่อกี้จริงๆน่าจะเป็น Brave นะเป็นพี่ก็พี่ก็ Brave ไปเลยนะครับ วัดใจเรื่องการ์ดยกครับ เพราะว่าโอกาส set burst wall เนี่ยมันก็มีอยู่ เพราะว่าอีกฝ่ายเป็นแดงเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีตัด burst นะครับ ถ้าไม่ปนเขียวผนึก burst ปนขาวหรือว่าปนฟ้าเนี่ย คือการการการไปตัด burst ของสีแดงมันแทบไม่ค่อยมีครับ นึกไม่ออกเลยว่ามีมีตัวไหนในที่เป็นสีแดงแล้วก็
อ่าอันนี้ไม่ได้ถูกคอใช่ไหม
ยิง burst ได้ คือแดงมันสายลุยครับ มันไม่มา มันทำลายบอร์ดแต่มันไม่ได้มาทำลายช่อง burst นะครับ สีแดง มันจะทำลาย board skill หลักๆของสีแดงคือทำลายมอนทำลาย
ไม่เวิร์ก
nexus อะไรพวกนี้ครับ
ห้องผ่านเหรอ
คนไหนอยากใส่ทำลาย nexus ก็ต้องไปใส่แดงครับ นั่นไง พูดแล้วก็มาเลยทำลาย nexus จริงด้วย
ก็
<laughs>
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โห ปิดไม่ได้นะครับเมื่อกี้ อืม แต่ก็ถือว่าอยู่นานนะครับ จอมาสอนก็แสกเป็น เอส ดี ที่ว่าน่าจะ น่าจะคุ้มมากๆนะครับ พอๆกับไอ้ภาคหน้าบัมซัมเลยนะครับ ที่ว่าที่ว่าเป็น ultimate แดงแดงปนเขียวครับ ที่จะมาในภาคหน้า pre กันเยอะนะครับ pre กันเยอะแล้วก็มีตัว support ยูแฮนมาทุกสีด้วยนะครับ ก็ แนะนำให้ซื้อเก็บนะครับ คนไหนที่ pre คือหนึ่งกล่องอ่ะต้องมีอยู่มันเหมือนก็แสกครับ คืออะไรในกล่องเนี่ยมันมันดี พูดง่ายๆคืออะไรในกล่องอ่ะดีแน่นอน อ่ะซื้อหนึ่งกล่องคือได้ใช้แน่ๆ กี่ใบแค่นั้นเองแต่ว่าอะไรมันดีมาก คือก็แสกเนี่ยคือคนต่อให้ไม่ใส่ก็แสกหน้ากล่องเนี่ยเขา แค่ลงมาจั่วลงมา คือ skill ลงมาจั่วนี่เยอะจังแล้ว แล้วก็มีเนก้าไทฟอนมีอะไรพวกนี้โอ้คุ้มครับ เป็นเป็นทีดีที่คุ้มมาก
อ่า อ่า
หมูการยกนะครับ
อืม
ยกแล้วตีบังคับกันนะครับ โอ้โห นี่สู้ยากครับ ก็แสกสู้ยาก แต่เหมือนจะออนเองก็จะทรมานคนอื่นด้วยนะครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น slow play ไป อีจิบันสเปียนะครับ อีจิบันสเปีย
อะไรนะมือนอกเหมือนกันเหรอ
อีบันสเปีย
ใช้ได้
ลดได้เฉพาะร่างแรกนะครับ <laughs> ไปลดร่างอื่นไม่ได้นะครับ ลดได้แค่ร่างแรกนะครับ ระบุไปเลย
อะไรอะ
เอายักษ์หน้ามังกรนะครับโอ้ยตัวนี้ขวัญใจเจ้าของร้านนะครับชอบดัก
ติวสามเจมแบบ
พวกคอบูทนะครับแต่นี่ลงสดเลยนะครับ คือน่าจะในมือน่าจะไม่มีอะไรจริงๆตีดูนะครับโอ้โห
ว่าแล้ว
อ้าวมาแล้วอะไรนะกำแพงผลึก
เอ่อ
ไม่ในครับอ๋อมอนใช่ไหม
ขาวหรือเปล่า ใบนี้มีฟอยล์ด้วยนะครับมีฟอยล์ ก็ทำให้คนที่ว่าได้ที่หนึ่งที่สองก็ได้ไปนะครับ
อุ้ย
เพราะว่าถ้าพี่จั่วตัวสไลด์ยิงแดงพี่ชนะเลย
คนที่ได้ที่หนึ่งที่สองก็ได้ไป มีฟอยล์แจกมากับ
หรือ หรือควายแดงก็ยังไม่
อ่าอีกตัวหนึ่งคล้ายๆ Limited Barrier นะครับเป็นการ์ดสีเหลืองก็คือใช้ดีทั้งคู่ครับแต่แค่รู้สึกสีเหลืองเนี่ยจะไม่กัน
เมื่อกี้
ride จาก ultimate นะครับที่เป็น promo แจกมา พูดถึง promo แล้วก็ต้องขอบคุณบริษัทคิดแอนคิดนะครับที่ว่า สนับสนุนเราในช่วงโควิดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนทางบริษัทสนับสนุนด้วยดีมาตลอดนะครับ
อะไรนั่นเซนเบิร์ดเหรอ โชว์มา
คนเล่น battle ก็สบายใจได้นะครับทางบริษัทก็สนับสนุน promo มา เรื่อยๆเลย
ระวังเผื่อโดนดูด้วยนะเผื่อปิดไม่ได้แล้วเขามีการยกอะไรแบบเนี้ยไอกรฟาร์มขนาดนั้นนะ
เดี๋ยว promo ไม่แน่ใจว่าเดือนหน้านี้จะจะเป็นของภาคใหม่เลยหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเป็นของภาคใหม่เลยก็
พี่มั่นใจว่ากรเก็บ เพราะว่ากรระดับกอแสกฟาร์มนี่ก็กรสามารถเสกมูโดได้ไม่ธรรมดา
ก็น่าจะสนุกนะครับน่าจะสนุกเหมือนกับว่า อ่าให้คนที่ กำลังจะเข้าสู่ภาค Double Drive ได้ลองเชิงไปก่อนนะครับ
ตัวสเปนมือพี่ก็ไม่ขึ้นนะ
สามใบ
Imagine Brave นะครับ Brave ที่ว่าไม่ต้องวางเม็ดคอโอ้โหสนุกครับสนุก
หนึ่งใบเนี่ยคือ หนึ่งใบเนี่ยคือยักษ์หน้ามา
ไม่โผล่มาสักใบอ่ะ
เห็นแล้วก็ตื่นเต้นนะครับรูปแบบใหม่หมดเลยแม้แต่ตัวก็อตแซกที่ว่าเป็นร่าง รูปแบบจุดจบที่ว่าสลับเปลี่ยนมือนะครับก็เป็นรูปแบบใหม่ที่ว่า ไม่เคยมีมาก่อนนะครับการสับเปลี่ยนมือ ลองไปดูในคลิปก่อนหน้าได้นะครับที่ว่าเรา spoil ไปให้นะครับการ์ด ลูกเล่นใหม่ลูกเล่นใหม่
จ่ายห้า
ลงดาบสดนะครับ ลงดาบสด
จ่ายหกนะ
ทำอะไรได้นะตรงนั้น
อันนี้เหรออ่าเห็นตัวสไลด์
ไอ้นี้ก็คือจะวัดใจอีกครั้งหนึ่งนะครับคือ
อ่าตัวก็
<laughs> คือโอกาสชนะยังมีนะของฝั่งแดงคือพูดง่ายๆคือวัดใจน่าจะปริมาณครับ เทหมดมือแล้วนะครับถ้าเกิดว่าจบไม่ได้ก็น่าจะแพ้แล้วครับไอ้นี้ก็คือค่อนข้างแน่นอนแล้ว วัดใจเลยครับปริมาณอย่างเดียว โอ้โหเบิร์ดวอลอีกแล้ว ก็น่าจะจบแล้วครับผมเพราะว่ามือหมดนะครับ อีกฝ่ายมีก็ใส่คุมบอร์ดก็
ชนะแล้วเพราะว่า
อ่า
เพราะตีมันก็ถูกมันหายมือ
แค่ปริมาณก็คือชนะแล้วครับ
อ่า
แต่ก็ลงให้เต็มที่ครับเจ้าของร้าน อ่าเคยโดนเด็กทักมาอยากให้ลงให้เต็มที่ก็
ก่อน
เล่นได้จบก่อน
เอานี่
อ้าวลงจอมมารสวรรค์ก็แสกตัวที่สองมานะครับ เล่นให้จบจบไปนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่า
เท่าไหร่ครับพอ
เป็นการให้เกียรติคู่ต่อสู้ครับเป็นการให้เกียรติกัน ว่า
ครับ เอาจริงคิด
ว่าเราจะจบเพื่อนยังไงอะไรยังไงบางคนเขาดูคลิปเราเขาก็อยากจะให้
เอาอันนี้ไม่ได้ดูดแล้วนะ
เขาก็อยากจะให้อ่าดูจนจบนะครับ
ไม่ได้ดูด
แค่ถ้าเกิดว่าเล่นกันเล่นในร้านถ้าเกิดสู้ไม่ได้มานี้ก็ยอมครับ
ปริมาณสินะ
ตบเด็กก็ถือว่าแพ้ไปยังสมศักดิ์ศรี
ปริมา อ่า
เนี่ยโดนดูดไปแทนด้วยนะครับเป็น double symbol ก็จบไป
โอเค
ขอบคุณสักช้าไปนะครับผมขอบคุณน้องๆมากๆนะครับที่ดูมาถึงณจุดนี้นะครับสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบาย